สวัสดีครับจุด FC Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็น 2 ทีมนะครับลิเวอร์พูลกับเชลซี เจนคล็อปกับแฟรงค์แลมพาร์ดที่ล่าสุดเนี่ยทาง JK นะครับได้ออกมาเล่นสงครามจิตวิทยานะครับในโค้งแรก ทั้งที่พรีเมียร์ลีกยังไม่ถึง 1 ใน 3 ซะเลยทีเดียวครับ แต่ว่าคล็อปเอาแล้วฮะหลังจากที่ได้เห็นแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่แค่แมนซิตี้ไม่ใช่แค่ตัวพวกเขาเอง ไม่ใช่แค่สเปอร์ มันยังมีเชลซีที่มีความสม่ำเสมอในตัวเองนะครับ เดี๋ยวเรามาจับประเด็นเหล่านี้กันนะครับ ฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งยังไงรบกวนกดติดตามช่องทางนี้นะครับ เพราะว่าที่นี่Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เมื่อเชลซีนะครับมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง มันก็ไม่แปลกนะครับที่ จะมีสงครามเรื่องของ mind game เกิดขึ้น ก่อนหน้านั้นมีประเด็นของโชเซ่มูรินโญ่นะครับที่ยกให้ เชลซีของแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นม้าหนุ่ม ม้าที่แข็งแรง ม้าที่เหมาะสมกับการลงวิ่งแข่งสู่เส้นชัยในการลุ้นแชมป์ แต่แฟรงค์แลมพาร์ดเองก็รู้ทันครับ ศิษย์กับอาจารย์ คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก็เลยปัดป้องโยนความกดดันกลับไปให้กับสเปอร์เหมือนกันว่าเฮ้ยคุณน่ะ ก็เหมาะสมเหมือนกันนะ เป็นจ่าฝูงนี่คลีนชีทก็มียิงประตูก็อย่างต่อเนื่อง และมันไม่ใช่แค่ว่าคู่ของมูและแลมส์นะครับ ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ครับเจอร์เกนคล็อปได้มีการพูดถึงเชลซีด้วย หลังจากที่มีนักข่าวนะครับเขาไปถามว่าตอนนี้รู้สึกอย่างไรกับสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ ต่อให้ว่าจะไม่ถึง1ใน 3 ก็ตามที ซึ่งแน่นอนครับเขาเองก็ไม่ได้โฟกัสในตัวของทีมคล็อป มากเป็นพิเศษครับแต่เขามีการพูดถึง เชลซีในทำนองในแง่บวกครับคล็อปยกให้ทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดก้าวขึ้นไปเป็นตัวเต็งแชมป์ในปีนี้ เหนือกว่าหลายๆทีม แม้ว่าเชลซีปีนี้นะครับนักเตะชื่อดังๆเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ เหมือนลิเวอร์พูลเหมือนแมนซิตี้หรือแม้กระทั่งสเปอร์สเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่มีประสบการณ์ลุ้นแชมป์หลายคน แกเรตเบลไม่ต้องพูดถึงครับ ตัวใหม่อย่างปีแอร์ เอมิลฮอยเบิร์กก็เคยคว้าแชมป์กับบาเยิร์นมาแล้ว ซิโก้เรกิลอนเคยคว้าแชมป์กับเซบีย่ามาแล้วในยูโรปาลีกแมตช์โดเฮตี้ยังเคยคว้าแชมป์ ในเดอะแชมเปี้ยนชิพมาแล้วดังนั้น พวกเขาเหล่านั้นมีประสบการณ์แต่เชลซีชุดนี้ล้วนเป็นแข้ง young blood เป็นแข้งพลังหนุ่มมีแรงทะเยอทะยานในการที่จะพิสูจน์ตัวเอง แต่สิ่งที่เจนคล็อปเขามองเอาไว้ครับก็คือเรื่องของขุมกำลังขนาดใหญ่ และปัญหาอาการบาดเจ็บที่เชลซีแทบจะไม่ได้เจอเลย ตอนนี้กูรูหลายท่านครับต่างพากันยกให้เชลซีก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งอีกหนึ่งทีมไปเรียบร้อยและเต็มตัวด้วยนะครับอย่างเช่นเจมี่ คาราเกอร์นะครับอดีตปราการหลังของลิเวอร์พูลปัจจุบันผันตัวเองเป็น commentator ชื่อดัง ในวงการทีวีครับวงการสื่อออนไลน์แบบนี้ ซึ่งแน่นอนครับเจมี่ คาราเกอร์ท่านนึกถึงเขาย่อมต้องนึกถึงลิเวอร์พูล และเขาเองก็เชียร์ให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นแชมป์ในทุกๆปีอยู่แล้วคาร่ายังบอกอีกนะครับว่าคืออวยเชลซีเต็มที่เลยยกให้ขุมกำลังของเชลซีแข็งแกร่งไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ครับแล้วมีโอกาสสูงมากในการที่จะหยิบแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ด้วยคาร่ามองว่าสิงห์บลูตอนนี้กำลังเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ในลีก ติด top 3 ครับฟอร์มการเล่นดีต่อเนื่องและในแชมเปี้ยนส์ลีกคว้าแชมป์กลุ่มตีตั๋วเข้ารอบไปแล้วและมองว่าการเสริมทัพในช่วงต้นซีซั่นเป็นปัจจัยสำคัญมากๆที่ทำให้เชลซีตอนนี้ยืนระยะแบบสบายๆคาร่ายังมองว่าโอเค ถ้ามาเปรียบเทียบ 11 ตัวจริง แน่นอนครับแต่ละทีมมันจะมี 11 ตัวจริงที่ใช่และถูกต้อง ลิเวอร์พูลก็มี 11 ตัวจริงครับ อาจจะมีฟานไดค์โกเมสแต่ยังมีคนทำหน้าที่แทนอย่างฟาบินโญและมาติป รวมไปถึงแมนซิตี้มี line up ตัวจริงที่ใช่อยู่แล้วนำโดยเควินเดอบรอยราฮิมสเตอร์ลิง ริยาดมาเรสโรดรี เซนเตอร์ก็จะมีลาป็อกโรเบนดิอาสหรือเป็นจอห์นสโตนหน้าประตูเป็นเอเดซอน แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกครับถ้าหากว่าตัวผู้เล่นบาดเจ็บสัก 4-5 คนสำหรับ key man นะ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีปัญหา แมนซิตี้เองก็เช่นกัน คือมันไม่สามารถที่จะผสมผสานให้มันลงตัวทุกตำแหน่งได้ ซึ่งคาร่าบอกว่าความจริงคือความจริงแม้ว่าลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ หรือแม้กระทั่งสเปอร์นะครับจะมีขุมกำลังที่ใช่11ตัวจริงและสำรองเนี่ยที่สามารถใช้งานได้อีกสักประมาณ 4-5 คนแต่ในแง่ขุมกำลังสำรองเนี่ยคาร่ายังมองว่าเชลซีเนี่ยแหละคือเบอร์หนึ่งของประเทศ ซึ่งแน่นอนครับมันสะท้อนให้เห็นถึงการวางแผนที่ยอดเยี่ยมของเจ้าของสโมสรบอร์ดบริหารแฟรงค์แลมพาร์ดและทีมงาน ที่มีการเสริมทัพอย่างยอดเยี่ยมและก็บ้าคลั่งมากๆในช่วงซัมเมอร์ อาจจะมีเครื่องหมายคำถามว่าจะซื้อมาทำไมกองมารวมกันแต่ด้วยฤดูกาลนี้มันไม่ปกติครับเป็นฤดูกาลแห่งโควิด -19 เป็นฤดูกาลที่มีโปรแกรมถี่ยิบเนี่ยหลังจากที่หลายๆคนมองว่าบรรดาแข้งเหล่านั้นน่ะที่เชลซีซื้อมาเนี่ย ซีเยกแวนเนอร์ฮาเวส และอีกหลายต่อหลายคนจะลงเล่นด้วยกันได้อย่างไร แต่สุดท้ายคำตอบนั้นมันชัดแล้วนะครับว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่คุณจะต้องมีขุมกำลังเชิงลึกที่ยอดเยี่ยมคุณจะต้องมีสภาพร่างกายของนักเตะที่ฟิตเต็มร้อย และด้วยโปรแกรมอัดแน่นอาการบาดเจ็บที่หลายทีมต้องเจอแต่เชลซี ไม่ได้มีปัญหาแบบนั้นและดูเหมือนว่าแฟรงค์ลัมพาร์ดนาทีนี้สามารถปรับทัพปรับทีมให้เข้าที่เข้าทางได้แล้วแถมยังมีทรัพยากรให้เลือกใช้อย่างไม่จำกัดด้วยในแต่ละตำแหน่งไล่ตั้งแต่นายประตูแบ็คขวาแบ็คซ้ายเซนเตอร์แดนกลางกองหน้าสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้ตลอดครับ กูรูหลายคนบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เชลซีเหนือกว่าหลาย ๆ ทีมคือ สามารถปรับเปลี่ยนแท็กติกตามสถานการณ์ที่เผชิญได้ทุกวินาที ไม่ว่าจะเป็นในลีกหรือเกมยุโรป อยากจะเล่นหลัง 4 เล่น อยากจะเล่นหลัง 3 เล่น อยากจะส่งคนอื่นมาช่วยงานกองเต้มี อยากจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของคู่เซนเตอร์ ไม่ใช้ติโก้ซินวาได้ เป็นเคิร์สซูมารือดิเกอร์ แม้กระทั่งคริสเซนเซน อยากจะใช้ความเก๋าในแบ็คขวาได้ เซซ่าแทนริสเจม อยากจะพักสดเก็บสดทางเบนชีเวลได้ มาร์กอส อลอนโซลงมา อยากจะปรับเปลี่ยนเวลาที่ไม่มีติโมแวร์เนอร์ ไม่มีปัญหาพูลิสิตก็ลงมาได้ กองหน้าตัวเป้า อยากจะใช้ความเก๋า การเคลื่อนที่ชาญฉลาดของชิรูโอเค แถมมีอับราฮัมก็เป็นสำรองไป เนี่ยครับคือภาพรวมที่มันชัดเจนมากว่า ตอนนี้เชลซีน่าจับตามองเป็นอย่างมาก เท่านั้นไม่พอนะครับ หลังจากที่มีขุมกำลังเชิงลึกที่ดี มีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนได้ตลอดเวลา แล้วมันรู้สึกได้ว่าทีมเชลซีของแฟรงค์แลมพาร์ดตอนนี้ครบเครื่องมากๆนะครับในการเข้าทำที่มันหลากหลาย ตอกย้ำชัดเจนนะครับในเกมที่เชลซีเนี่ยเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ด3-1 วันนั้นนะครับประตูแรกประตูตีเสมอของเชลซีเนี่ยจังหวะนั้นเป็นการเข้าทำทางด้านริมเส้นครับแล้วก็เปิดให้กองหน้าเข้าชาร์จบริเวณกรอบเขตโทษ นั่นคือ 1 จังหวะ จังหวะต่อมานะครับได้ประตูจากลูกตั้งเตะลูก set piece set play ที่กลายเป็นทีเด็ดของเชลซีไปแล้วในเวลานี้ และลูกที่ 3 ครับเป็นจังหวะสวนกลับเร็ว ใช้งานนักเตะที่มีความปราดเปรียวมีความรวดเร็วอย่างติโมแวร์เนอร์คอยเข้าทำ ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมนาทีนี้กูรูหลายคนหลายสำนักต่างยกให้เชลซี เป็นตัวเต็งระดับต้นๆเลยครับน่าจะเป็นเต็ง1เต็ง2เลยด้วยซ้ำไป อาจจะมีบางคนค่อนขอดว่าเฮ้ยยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอก เพราะว่าเชลซีเองยังต้องพิสูจน์สำหรับการชนะในเกมใหญ่ๆ เหมือนสเปอร์ที่สเปอร์เนี่ยโอ้โหชนะแมนยูมา 6-1 ชนะแมนซิตี้มา 2-0 ชนะอาร์เซนอลมา 2-0 เสมอเชลซีได้ด้วย หรือจะเป็นลิเวอร์พูลที่ไม่พลาดเลยในเกมใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยเชลซีต้องพิสูจน์ต่อ แต่อย่าลืมครับ เวลาเท่านั้นที่เป็นเครื่องพิสูจน์สำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดกับลูกทีมชุดนี้ว่าจะพร้อมหรือไม่ ซึ่งเจนคล็อปมองว่าเชลซีปีนี้น่ากลัวนะฮะ แล้วก็มีโอกาสในการที่จะลุ้นแชมป์ไปถึงระยะในบั้นปลายเลยในนัดที่ 38 หรือแม้กระทั่งในช่วงโค้ง100 เมตรสุดท้ายต้องมีชื่อของเชลซีเป็นหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์แน่ๆ แล้วเจนคล็อปมองว่าตอนนี้นักเตะของเชลซีนะครับกำลังเล่นอย่างมั่นใจ และแถมเล่นได้ดีทุกตำแหน่งด้วย อย่างเช่นนายประตูครับเอริอาเมนดี้ แม้จะมีความผิดพลาดบ้างในช่วงหลังๆครับแต่อย่างน้อยๆเขาเองก็ไม่ได้พลาดแบบหน้าเขกกะโหลกแบบนั้น ริสเจมส์ครับ เป็นตัวจริงและสำหรับแบ็คขวา นอกจากจะเติมเกมรุกได้ดุดันแล้วเกมรับยังทำได้ดีด้วยเรียกได้ว่าตลอดทั้งเกมโดดเด่นทั้งรุกและก็รับแทบไม่ปล่อยให้ใครเนี่ยมาสร้างความอันตรายในพื้นที่ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น เคิร์ซูมาครับ นับวันยิ่งเล่นยิ่งแกร่งครับตั้งแต่ที่มีติโก้ซินวาเป็นผู้นำเนี่ยเขาเองก็พัฒนาตัวเองได้ดีและกลายเป็นกองหลังที่ขึ้นไปหม่งประตูได้บ่อยมากซีซั่นนี้หม่งไปแล้ว4ประตูส่วนติโก้ซินวาครับเป็นผู้นำเพียบไปด้วยบารมี นิ่งรอบคอบงานละเอียดจบได้ในคนคนเดียว เบนชิเวลครับครบเครื่องเรื่องต้มยำอยู่แล้วครับทั้งรุกทั้งรับแอสซิสต์ดีครอสแมนแดนกลางก็หนักแน่นครับการยืนของกองเต้รักษาพื้นที่ได้ดีรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้แบบไม่ขาดตกบกพร่อง ช่วยเหลืองานในหน้าคู่เซนเตอร์ได้แบบโอ้โหดีมากๆครับแล้วยังมีลูกหาบรวมไปถึงพวกพึ่งงานอย่างโควาซิสหรือจะเป็นจอร์จินโยก็ตามทีในแนวรุกครับยังมีคายฮาเวสมีจอมขยันความมุ่งมั่นอย่างเมสันเมาท์มีความเร็วความปราดเปรียวทักษะความสามารถร้ายกาจอย่างติโมแวนเนอร์มีจอมเก๋าที่เคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดไปกับบอลได้ดี รวมไปถึงการสร้างคุณประโยชน์ตอนที่ไม่มีบอลอย่างโอลิเวชิรู หรือจะเป็นพวกตัวอื่นอย่างพูลิสิตโควาซิต เรียกว่าตอนนี้ขุมกำลังของเชลซีดีที่สุด ในบรรดาหลายๆทีมไปเรียบร้อย ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไม เจเกนคล็อปเนี่ยถึงเลือกจะพูดถึงเชลซีโอเคละเขาอาจจะพูดจริงก็ได้ครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับถ้าหากว่ามันเป็นคู่แข่งในการลุ้นแชมป์เนี่ย มันก็สามารถมองได้ในเรื่องของจิตวิทยาครับคือลิเวอร์พูลนาทีนี้พวกเขาเอง ก็อยากจะโยนความกดดันไปให้ทีมอื่นบ้าง นะครับไม่ใช่ว่าจะมาจดจ้องแต่ลิเวอร์พูลเพียงอย่างเดียวและประกอบกับว่าสภาพทีมตอนนี้มันไม่ 100% แม้ว่าหลังจากจบเกมที่เอาชนะวูฟไปได้4-0 จะมีสัญญาณบวกหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลกลับมามีคะแนนเท่ากับทางสเปอร์ในลีกโมเมดซาร่านะครับซัดไป9ประตูแถมแอสซิสต์เพิ่มอีกในเกมเดียวกันผู้เล่นที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้อย่างเทรนต์อย่างนาบิเกต้าได้ลงมายืดเส้นยืดสายครับแล้วก็ไม่มีรายงานว่านักเตะคนไหนบาดเจ็บเพิ่มเติมจากเกมนัดดังกล่าวนักเตะหลายๆคนเล่นกันได้ดีรับผิดชอบกันอย่างได้ดี แดนกลาง control ได้การประสานงานร่วมกันระหว่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันจีนี่วาราดุมและคริสโจนเข้าขารู้ใจทำให้แดนกลางแน่นขึ้น การจับคู่กันระหว่างฟาบิโยกับมาติป3กองหน้านะครับ comeback กลับมา โชว์ฟอร์มได้อย่างดี กลายเป็นทีมที่ยิงประตูมากที่สุดของลีกไปแล้วในนาทีนี้ 26 ประตูจาก 11 นัดแรกดีสุดในพรีเมียร์ลีกสถานการณ์ตอนนี้เรื่องผลต่อประตูได้เสียดูดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็โอกาสการคว้าแชมป์สมัย 2 ติดต่อกันก็เปิดกว้าง นะครับสิ่งที่ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปต้องทำให้ได้คือรักษามาตรฐานต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ เพราะเชื่อว่าในแต่ละเกมเนี่ยลิเวอร์พูลก็เหนือกว่าหลายๆทีมเพียงแต่การที่คุณไม่มีตัวหลักเนี่ย มันจะทำให้คุณก็มีอาการเสียวไส้เหมือนกัน คุณต้องลุ้นกันเกมต่อเกมไป ก็อย่าให้มีใครเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บเกิดขึ้น ไม่งั้นเนี่ยคุณจะเป็นรองบรรดาคู่แข่งทันทีครับ เพราะว่าคู่แข่งนาทีนี้อย่างแมนซิตี้เนี่ย ก็เป็นทีมที่เริ่มที่จะมี key man สำคัญสำคัญเนี่ยกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วสเปอร์เองครับก็ไม่ได้พุ่งชนอาการบาดเจ็บแบบหนักๆเหมือนลิเวอร์พูล ส่วนเชลซีเองนะครับที่คล็อปมองว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมเต็งลุ้นแชมป์เนี่ยพวกเขาก็ไม่มีปัญหาในการจัดทัพเลยไอ้พวกที่ติดเชื้อโควิด -19 ก็หายฟิตสมบูรณ์กลับมาแล้ว ตัวบาดเจ็บหนักๆก็ไม่ค่อยมี ที่เคยเจ็บก่อนหน้านั้นอย่างบิลลี่กิลมอร์ก็ฟื้นคืนชีพกลับมา เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคนแทนที่เอ็นโกโลกองเต้ แต่สิ่งหนึ่งที่เชลซีจะต้องพิสูจน์ตัวเองต่ออย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ทีแรกครับคือ การรักษาความสม่ำเสมอ และเวลาที่เจอกับทีมใหญ่ๆเนี่ย เชลซีจะต้องเอาชนะให้ได้ด้วย ซึ่งถัดจากเกมกลางสัปดาห์นะครับเชลซีจะต้องไปเยือนเอเวอร์ตัน ซึ่งแน่นอนครับเป็นเกมยากๆแน่เพราะเอเวอร์ตันเองก็เน้นสุดตัวเหมือนกันเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาก็ไม่ดีเท่าที่ควร แล้วก็ต้องไปเยือนทางวูฟด้วยนะฮะถือว่าเป็นเกมที่หนักสำหรับเชลซี ต่อเนื่องกับการทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับทางเวสต์แฮมแล้วก็ทำศึก ลอนดอนดาร์บี้ต่อเนื่องกับอาร์เซนอล ที่ต้องการแต้มมากๆในนาทีนั้น และมีแอสตันวิลล่าคั่นกลางจนกระทั่งในช่วงต้นปี 2021 ครับจะต้องเจอกับแมนซิตี้นี่คือ 5-6 เกมที่เชลซีต้องพิสูจน์ตัวเองครับ เมื่อถึงคราวนั้นแล้ว แล้วถ้าเชลซียังสามารถติด top 3 หรือขึ้นเป็นจ่าฝูงได้ บอกเลยนะครับว่าสิ่งที่เจนคล็อปเจมี่คาราเกอร์ และกูรูหลายท่าน ได้ยกย่องสรรเสริญเชลซีเอาไว้ มันจะเป็น อะไรที่ไม่มีใครเคลือบแคลงสงสัยอีกแล้ว แล้วเชลซีเองก็จะเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่สุดเลยสำหรับการคว้าแชมป์ปีนี้ จับตาเชลซีกันไปเรื่อยๆ นัดต่อนัดเกมต่อเกมครับ เริ่มต้นจากในสุดสัปดาห์นี้ที่จะเจอกับทางเอเวอร์ตันนะครับ นั่นคือการพูดคุยเรื่องของการเล่นจิตวิทยากันครับ ระหว่างลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยกด subscribe กระดิ่งยังไงรบกวนกดติดตามช่องทาง Eka Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ